สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้จะมาบอกว่าอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงชื่อลูกพระเจ้าตากอะเนาะ หลายคนคงจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อลูกพระเจ้าตาก หลายคนคิดว่า แอดมินนี่เป็นคนจังหวัดตากหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ผมเป็นคนอีสานครับ ที่ชื่อลูกพระเจ้าตากเพราะว่าทหารม้า ทหารม้าเขาจะ นับถือพระเจ้าตากเป็นพระบิดา ในเมื่อพระเจ้าตากเป็นพระบิดาของทหารม้าแล้วเราก็ เปรียบเสมือนเป็นลูกของพระเจ้าตากก็เลยใช้ชื่อว่าเป็น เลยใช้ชื่อว่าลูกพระเจ้าตากนะครับ ทั้งใน YouTube และก็ใน Facebook ครับ อันนี้ใน Facebook นะเป็นเพจลูกพระเจ้าตากเป็นเพจให้กำลังใจทหารชายแดนนะครับ ให้กำลังใจทหารชายแดน และก็เป็นเพจข่าวสารชายแดนใต้ครับ เนี่ย เวลามีข่าวสาร เกี่ยวกับชายแดนใต้ มีเหตุระเบิด มีข่าวคนตายคนเจ็บที่ไหนผมก็จะมาลงในนี้ครับ ถ้าไม่มีข่าวสารก็จะเป็นลงพวกให้กำลังใจทหารชายแดนประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็ เป็นเพจให้กำลังใจทหารชายแดนนะครับ ส่วนใน YouTube ก็มีชื่อลูกพระเจ้าตากเหมือนกันครับ ใน YouTube ชื่อลูกพระเจ้าตากเหมือนกันแต่เน้นต่อท้ายนิดนึงว่าลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวครับ พิมพ์เข้าไปชื่อลูกพระเจ้าตากนะ ลูกพระเจ้าตากลูก เจ้าตากก็จะเจอ ก็จะเจอเนี่ยคลิกเข้าไปลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวนะครับ เนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอของผมมากมายชีวิตชายแดน ชีวิตของทหารชายแดนกินอยู่ยังไงหลับนอนยังไงก็มัน อ่าก็จะมีมากมายหลายคลิปผมลงไว้ร้อยกว่าคลิปแล้วครับทำมาก็สามเดือนสี่เดือนแล้วก็พยายามเอาชีวิตทหารชายแดนมาทำเสนอให้พี่น้องทางบ้านได้เห็นนะเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็ไม่รู้ว่าลูกหลานจะอยู่ไงชายแดนเขาอยู่ยังไงก็ สามารถติดตามได้ที่ YouTube ลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวนะครับ โอเคเนาะครับ สวัสดีครับ